ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงค่ะ อย่างใหม่สุคนธวาก็ลูกชายคนแรกชื่อน้องชินะค่ะ แพ้ท้องตั้งแต่เดือนแรกยันเดือนสุดท้ายเลยแหละค่ะสำหรับสาวใหม่สุคนธวาที่ต้องยกให้เป็นคุณแม่สายสตรอง ทนทุกอย่างเพื่อเจ้าตัวน้อยในท้องมาตลอดเกือบสิบเดือนค่ะ ล่าสุดนี้สาวใหม่ได้เจอหน้าลูกชายเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ลุ้นมาตลอดให้ลูกชายคลอดตามวันที่กำหนด ล่าสุดสามารถทำได้และลูกชายคนแรกของเธอคลอดมาอย่างปลอดภัยงานนี้ดีเจต้นได้เผยภาพพร้อมข้อความเอาไว้ค่ะว่า ภาพแรกขณะที่ลูกชายลืมตาดูโลก และภาพแรกของครอบครัวเรา สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อเล่นชินะ มาจากคาถาชินบัญชรครับ ส่วนชื่อจริง ชื่อว่าสิปุลซึ่งแปลว่าผู้ที่เป็นบุญแห่งสิริมงคลอันประเสริฐ อาจารย์เฉียงตั้งชื่อให้ครับ น้ำหนักแรกคลอดคือ สองจุดแปดหกศูนย์ กิโลกรัมครับผม ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยค่ะ